ไม่แต่เป็นเป็นรอยแค่เคส
In twenty twenty-five. What has happened here? In the decisive race, the winning move in Thailand.
กระทรวงการท่องเที่ยวและ ร่วมกับคนบุรีรัมย์ เสนอ รวมกระจายสู่ท้องถิ่นทั้งธุรกิจโรงแรม ร้านอาหาร การบริการ
ครับกราบสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ ครับก็หนึ่งปีนะครับ ก็กลับมาถึงวันที่เราจะจัดงานที่ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกหนึ่งงานของประเทศไทยนะครับ ได้เป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬาที่ถือว่ามีความยิ่งใหญ่อันดับต้นๆของโลกนะครับ ก็ต้องขอเชิญ เจ้างานตัวจริงนะครับ ก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวเชิญท่านรองครับ
นอกจากสนามช้างซึ่ง เคียงข้างเรามาตลอดตั้งแต่ปีแรก จนถึงปีปัจจุบันซึ่งจะเป็นปีสุดท้ายของสัญญาที่สองนะคะ ดังนั้นปีนี้ณปีปีสุดท้ายที่เราจะส่งท้ายในปีสัญญาเก่า สัญญาเก่าซึ่งอาจจะเป็นการแข่งขันแบบ ไม่ได้บอกว่าแบบเก่าเนาะ
ครับ
ติกรมการขนส่งทางบก และผู้สนับสนุนท่านอื่นๆทุกท่านนะคะ ปีนี้เราก็หวัง งานหนึ่งที่เป็นที่เชิดหน้าชูตาของการกีฬาประเทศไทยขอยืนยันค่ะ จัดได้ดีแล้วก็ จัดกี่ปีกี่ปีก็ต้องทุกเส้นทางของการจัดการแข่งขันในประเทศไทยและนานาชาตินะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ขอให้การพูดคุยกันแล้วพี่ๆทุกท่านทำได้ ดิฉันอายุเยอะกว่าทุกคนนะคะ แต่เรียกทุกคนว่าพี่ๆทำได้แน่ๆค่ะ คนไทยทำได้ทุกอย่างค่ะ ถ้าตั้งใจจะทำนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ คุณโอ๊ตขอบคุณมากค่ะ ที่ให้ป้ามาพูดเยอะๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วน แล้วก็ขอให้การจัดการแข่งขันครั้งนี้ ประสบความสำเร็จและสมหวังแล้วก็เป็นที่ชื่นชมแบบทุกๆปีที่ผ่านมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่จะเอาบัตรนั้นเนี่ยมาชม Pre-Season Test ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ รวมถึงบัตรเนี่ยเราก็ยังขาย เดี๋ยวสักครู่นะครับสไลด์ไม่ไป ถ้าดูใน element ที่เป็นองค์ประกอบเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีทั้งเรื่องของมวยนะครับ เรื่องของเอ่อโชว์เรื่องของคุณ partner ทุกท่านที่ทำให้การแข่งขันในประเทศไทยเนี่ยครับก็อันนี้เป็นตารางการแข่งขัน นะครับ ตารางการแข่งขันทราบว่าทุกท่านน่าจะมีไฟล์อยู่แล้ว ก็ผมขออนุญาตนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีเอ่อ อิเดมิสึเอเชียทาเลนต์คัพเช่นกันนะครับ สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็จะเป็นนะครับก็ยังคงตามเดิมของปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือรุ่น โมโต ทรี เริ่มตอนเที่ยงตรงนะครับ บ่ายโมงสิบห้า เป็นรุ่น โมโต ทู Rider Stand นะครับ Quartararo Stand กับ Marquez Stand สามพัน บาท ซึ่งจะมีของที่ระลึกอยู่ในบัตรด้วยนะครับ แล้วก็เราก็มี Brand Stand คือ Honda Yamaha ที่ สองพัน บาท สำหรับใครที่อยากมาดูแค่ Winter Test นะครับ เรามีบัตรแยกขายก็คือ หนึ่งวัน ห้าร้อย สองวัน เก้าร้อย แล้วก็ขายบัตร วี ไอ พี ด้วย ห้าพัน บาทนะครับ Partner นะครับก็ยังมีเหมือนเดิม อันนี้คือภาพรวมของงานนะครับ ขยายไปแต่ละประตูนะครับ อันนี้ก็คือที่
หนึ่งสองอ่าในในในส่วนที่เป็นพื้นที่เปล่าเนี่ยเราสามารถขึ้นโครงทัชได้ไหมคะเพื่อวางไวนิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อเป็นการปรับขนาด ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องต้องไปดูอีกทีว่ามันจะต้องขยับฝั่งหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวยังไงลองไปคุย
เอ่ออยากจะขอสอบถามครับ ถ้าจะเลื่อนบูธมาเสมอหน้ากับทาง Megastore ครับ ตอนนี้เราเป็นบูธเล็กนะครับ รถหุบอยู่ข้างหลัง ทีเนี้ยถ้าจะขอเสมอหน้ากันได้ไหมครับ
การ Hero Walk มีอะไรต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในในนี้ ซึ่งหมายความว่าในเนี้ย traffic จะมาเยอะมาก เหตุผลหนึ่งที่เราให้อยู่ข้างหลัง
ขึ้นมาหน่อยนะครับโอเคดีนะครับ
ขอชูมือหน่อยนะคะแต่อย่าอย่าบังหน้าเพื่อนนะคะ โอเคค่ะ
โอเคครับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเฮ้
ดีครับ
เสียงเบามาก
ขออีกทีครับขออีกทีครับดีครับ
หนึ่งสองสาม
ก็ไม่ต้องเสียดายนะเพราะนี่ไม่เป็น งั้นก็จะเข้าเลยพี่หมีท่านต้องส่งไฟล์ เดี๋ยวได้เลยค่ะ ถ้าสแกนในไฟล์ เอาเลยนะอกไก่กับไข่ให้เฮเซอร์มัน ยังกำลังจะ
เราทำให้บุรีรัมย์มาราธอนซึ่งเป็นบุรีรัมย์
ต้อนรับทุกท่านสักนิดหนึ่งนะคะ
สวัสดี สวัสดีทุกคนนะครับก่อนอื่นก็ขอบคุณที่เสียสละเวลามาร่วมกันเช้านี้นะครับ ก็ ปีนี้แป๊บเดียวปีที่ สิบ แล้ว ก็อย่างอื่นก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ยัง support และช่วยกันผลักดันวงการงานขึ้น ด้วยอาจจะเป็นเทรนด์ของ health อะไรต่างๆนะครับรักษาสุขภาพครับหรือว่ามากินลูกชิ้นก็ไม่ทราบเหมือนกันที่สุดก็เป็น half marathon รองมาก็จะเป็น full เสร็จแล้วก็มีตัว สิบ กิโลแล้วก็ fun run พวงมาลัยที่อยู่ตรง paddock ของหลังสนามครับวันที่ ยี่สิบสี่ ก็จะเปิดเช่นกัน ก่อนน่าจะเป็นก่อนครับแล้วก็ยกเว้น fun run จะปิดจะจบที่สนามบอลช้างอารีนาครับ fun run ก็จะสไลด์นี้ก็จะโชว์ว่ามี mark จุดให้เป็น reference ด้วยแล้วกันว่าสมมติคุณถึงจุด A แล้วคุณต้องถึงประมาณเวลาเท่าไหร่ก่อนที่จะเป็น cut off ซึ่งก็จะมีที่สังเกตคือนักวิ่งหลักก็จะเป็นเพศชาย แต่ว่าสิ่งที่สังเกตก็คือมี ก็คือการแจกรูปฟรีแบบ real time ก็คือตามที่รูปที่เราถ่ายในการสมัครทุกทุกนักวิ่งก็จะได้รูปหลังจากวิ่งเสร็จก็ search ในแอปแล้วก็จะสามารถเช็ครูปได้เลย ก็เพิ่มกล้องเป็นหลักให้มีภาพมากขึ้นเนาะแล้วก็เช่นกันก็เหมือนปีก่อนก็จะมี ตามระยะเลยก็ตามที่เห็นครับ ห้าสิบผู้โชคดีของ full marathon มีสิทธิ์ได้คนละ หนึ่งหมื่น บาท
คุณวิ่งให้จบเท่านั้นเองก็มีสิทธิ์ลุ้น แล้วลุ้นเยอะด้วยระยะละ ห้าสิบ คนนะคะ แปลว่า ทุกๆทุกๆระยะทุกคนมีสิทธิ์ได้รางวัล
ค่าสมัครค่าเดินทางก็อาจจะคุ้มหมดเลย
ใช่อาจจะคุ้มไปแล้วค่ะ
ในการวิ่งแข่งขันเสร็จรวมถึงรางวัลเอากลับบ้านด้วย ก็จะมีถึงจาก partner เราก็ขอบคุณ partner ที่มีมอเตอร์ไซค์มี
เช่นตัวเองวิ่งฮาล์ฟมาราธอน ระหว่างที่ฟูลมาราธอนปล่อยตัวก็สามารถขึ้นไปชมบรรยากาศได้
มาเองเพื่อที่จะไป set up ที่เอ็กซ์โปอะค่ะแต่ว่าคือพอดีทางทีมต้องเดินทางจากกรุงเทพอะค่ะก็เลยจะขอแบบเหมือน set up เอ่อบูธที่เอาเต็นท์มาเองในวันที่ยี่สิบสองอะค่ะ
นะคะ ขอความสูงของบูธไม่เกิน สามจุดห้า เมตร สามจุดห้า เมตรนะคะ แล้วก็ความสูงของบิดฐานแกนธง ตัวธงรวม total แล้วต้องสูงไม่คะหนึ่งสองสาม
โอเคครับหนึ่งสองสามครับ